แต้มสอง แต้มสองครับไซส์ใหญ่ๆครับ บรรยากาศยามเช้าครับนะบ่อตกปลาครับ บ้านผาเรือนะครับนะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับเหนือเมฆ Fishing Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆเข้าบ่อเหมานะในรอบสี่เดือนนะครับที่ผมไม่ได้เข้าบ่อเหมานะก็วันนี้มาเที่ยวที่บ้านผาเรือนะครับก็วันนี้ทั้งหมดสามสิบหกสายเบ็ดนะครับเป็นบ่อเหมานะซ้ำน่าจะเป็นซ้ำน้ำสองนะครับแต่ว่าเขาปล่อยปลาเพิ่มเข้าไปนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับกับปลานิลนะครับวันนี้ปลานิลล้วนนะปลานิลล้วนลุ้นกันครับเพื่อนๆนะ เชฟครับวันนี้ได้หมายเลขหกครับเพื่อนๆหมายเลขหกนะก็วันนี้โดนสปิวนะฮะประกบซ้ายขวา <laughs> ขออย่าถ่ายหน่อยเนอะครับเนอะ <laughs> อ่ะ ครับนี่วันนี้โดนประกบครับ วันนี้สามสิบหกสายเบ็ดนะฮะนักกีฬานะก็ถือว่าเต็มพิกัดบ่อนะครับ บ่อก็กว้างอยู่สวยงามนะ มาเซตอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับก็วันนี้เล่นเป็นระยะ สามจุดหก นะ ตกแบบสองตะขออูเอะนะ เดี๋ยวผสมเหยื่อกันครับ ตั้งทุ่นเรียบร้อยนะ ก็ ให้เกรดปลารวมเหนือเมฆนะหนึ่งถุงนะครับ ถมเหยื่อหน่อยนะวันนี้เนาะ หัวเชชิบเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างหนึ่งกับหนึ่ง ใส่ไปเลย กีฬาเยอะฮะแดงเหนือเมฆนะ จัดไป ครึ่งซองนะ เร่งกลิ่นหน่อย ตอนนี้ก็เขาให้ลงเบ็ดแล้วนะครับก็ เริ่มกินกันแล้ว ลงเบ็ดแล้วนะ ต้องเร่งมือหน่อยนะครับ ตัวปิดเกมวันนี้ ชิ้นเกลือสำเร็จรูปเหนือเมฆนะวันนี้ตกสองตะขอใช้ตัวนี้ทั้งสองเลยนะ ขอนะ ลองดู เพราะตัวนี้ผสมน้ำใช้ได้เลยนะ ผสมน้ำใช้ได้เลยนะ ประมาณแบบนี้มาเดี๋ยวเริ่มตกกันเลยนะครับเขาตกกันแล้วนะเริ่มได้กันแล้วนะ มา วันนี้ตกสองตะขอครับตกสองตะขอก็ใส่แบบสองตะขอไปเลยนะ สองตะขอนะครับ หน่อยหน่อย แต้มแรกมาแล้วครับ ปากนะเพื่อนๆเห็นไหม ปาก ครับแต้มแรกแหกหมานครับเพื่อน หมานจัดก่อน แต้มสองมาแล้วครับ โอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะเพื่อน ไซส์สวยเลยนะ เจ็ดแปดขีดน่าจะมี แต้มสองครับไซส์ใหญ่ๆครับ ลงสองเจ็ดเพิ่มอีกคันนะครับใกล้ๆนะ รู้สึกว่าปลามัน ปลามันอยู่ใกล้เลย แต้มสามครับ แต้มสามครับ สวยนะสวยนะ โหกินทั้งสองขอเลยครับเพื่อนดูครับ ดูทั้งสองขอเลยนะ ปรับเหลือขอเดียวนะครับเพราะว่าปลามันกินชัวร์อยู่แล้วนะ มาเดียวครับ มีกินชัวร์อยู่แล้ว ส่ง นี่ครับนี่ไง เข้าทางแล้ว อืม เอาละเข้าทางแล้วเข้าทางแล้ว เอาละครับเอาละครับห้าสี่ทำงานแล้วครับ ไปแข่งชมวิวครับวันนี้ ไปครับ ของนันไปตัว แต่ว่าแต่ว่าหมูมีครับ แข่งไหนนะบ่อไหนนะ อ๋อขอลูกขันก้า ลูกขันก้าครับ บอกมันแกปล่อยให้ละอ่อนจอมเล่นจ้ะ หมีแค่หมี อืม มันแน่ใจเนอะมันมีนะว่านะแข่งนะ อืม
แต่นายพีทมานะกะบ้านนั่น อ๋อแค่ที่เดียว
ละละละ ครับผมสถานการณ์ตอนนี้นะเพื่อนๆตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งนะครับ เงียบทั้งบ่อครับ นะชั่วโมงน้ำเดือดมีแค่ประมาณชั่วโมงเดียวนะครับแล้วก็เงียบมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ก็ตอนนี้ไม่มีใครวัดเลยนะฮะ แต่บรรยากาศวันนี้สวยงามครับสวยงามสวยงามบ่อเหมาบ่อนี้ เงียบครับทั้งบ่อครับ <laughs> เก่งเหีย นั่นก็เก็บสองกันปอเนาะ โอ้ยตัวนี้ทำไมไม่ขึ้นวะ เออ เกาเอาได้อยู่
ก็หลังจากชั่วโมงน้ำเดือดนะฮะก็เงียบทั้งบ่อนะกินประปรายนะครับผมได้เพิ่มอีก สามสี่ ตัวนะครับก็นักกีฬาก็เริ่มขยับขยายนะกลับบ้านบ้างนะย้ายบ่อบ้างนะครับก็ธรรมดาฮะบ่อเหมานะก็วันนี้ผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับได้อยู่สิบห้าหางนะครับกับสามชั่วโมง
ครับผมก็ตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งแล้วนะครับก็ว่าจะถอนสมอนะครับเพราะว่าจะไปแข่งสวายต่อนะครับที่บ่อตกปลาชมวิวดอยนะก็วันนี้ผลงานนะครับก็จะได้เฉพาะช่วงเช้านะสามชั่วโมงนะครับวันนี้นะนั่งตกสามชั่วโมงนะก็จะมีชั่วโมงน้ำเดือดอยู่หนึ่งชั่วโมงนะแล้วก็หลังจากนั้นก็กินปลาปลายนะครับมาเดี๋ยวมาดูผลงานนะ นี้ ว้าว อ่ะผลงานวันนี้ครับ ร่วมๆน่าจะประมาณสิบห้านะสิบห้าหางนะครับก็ถือว่าอ่ารอดตัวนะครับก็ผลงานวันนี้นะฮะก็ถือว่ารอดตัวนะครับกับบ่อเหมานะบ่อซ้ำนะครับซ้ำน้ำสามนะบ่อนี้ก็ถือว่ารอดตัวนะครับก็วันนี้สินค้าของทางช่องก็ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นตัวเหยื่อแล้วก็ตัวทุ่นนะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสามชั่วโมงวันนี้นะครับสิบห้าหางนะก็สุดยอดนะครับก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปแข่งสวายต่อนะครับที่บ่อตกปลาชมวิวดอยเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าวันนี้จะมีรางวัลติดไม้ติดมือหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ไว้ด้วยนะครับ